ต่อหลักการนิติธรรมที่เล่าเรียน เหตุใดเปลี่ยนเขียนเป็นอยุติธรรม นิติธรรมคือหลักความเสมอภาค ยึดบนหลักการกฎหมายตั้งที่มั่น พร้อมเรียนรู้พลวัตสังคมนั้น จงยึดมั่นนิติธรรมที่ท่านเรียน แต่ความจริงที่กระผมพบประสบ ความถอยถดหดหายที่ท่านเขียน ไหนละความยุติธรรมที่ท่านเพียร เห็นแต่เพียงผู้สูญสิ้นจิตวิญญาณ สามร้อยยี่สิบเจ็ด วันที่ผมอยู่ น่าอดสูสูญโอกาสศาสตร์ศึกษา ถูกพรากจากครอบครัวคนรักมา เพียงคิดไกลวิพากษ์วรรณะไทย ถามถึงท่านตุลาการผู้ลงทัณฑ์ สิทธิประกันปรากฏได้จริงไหม นิติธรรมปกครองธรรมนูญไทย แต่ฉันได้ผมไม่ได้สิทธิประกัน สวัสดีทุกคนที่ฟังอยู่ นี่คือเสียงจากเพื่อนเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานคร วันนี้คงเป็นวันแรกในรอบ ห้า ปี ที่งานนี้ได้กลับมาจัด ถึงแม้จะมีข้อถกเถียงมากมายก็ตาม กลอนที่เราเขียนถึงเรา เราแค่อยากให้ทุกคนทบทวน ความจำว่าตั้งแต่วันนั้นจวบจนถึงวันนี้ เราทำอะไรไปบ้าง และเพื่ออะไรไปบ้าง ปลายทางของเราคือรับใช้ประชาชน และมันยังคงเป็นเช่นนั้น หวังว่าเราในเร็ววันความที่ทำจะกลับมาและสังคมแห่งอุดมการณ์ที่เราใฝ่ฝัน จะได้รับการปฏิรูปและปรากฏจริงในรุ่นเรา
ซึ่งเมื่อสักครู่เป็นบทความจากคุณขนุนศิรภพจากเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครเดือนสี่เอ้ยขอโทษครับแดนสี่ซึ่งได้ส่งตรงมาให้ล้อการเมืองเพื่ออ่านให้ทุกท่านฟังในวันนี้ครับ อีกหนึ่งความอยุติธรรมที่ประเทศไทยต้องจำไม่ลืม คือโศกนาฏกรรมที่ตากใบที่เจ้าหน้าที่รัฐได้ใช้กำลังปราบปรามข่มเหงเข่นฆ่าคนบริสุทธิ์นับพันผู้มารวมตัวกันอย่างสันติโดยปราศจากอาวุธแล้วบังคับให้คลานทับกันขึ้นบนรถบรรทุกจนขาดอากาศหายใจ จนมีผู้เสียชีวิตอย่างน้อยแปดสิบห้าศพและยังบาดเจ็บพิการอีกนับไม่ถ้วน แต่ฆาตกรเหล่านี้กลับยังคงลอยนวลพ้นผิดบ้างก็ได้ดิบได้ดีในราชการบ้างก็มั่นอกมั่นหน้าไปเป็นผู้แทนประชาชนอยู่ข้างในสภาส่วนที่เหลือก็กลับนอนกินบำนาญเกษียณเกษมกันอย่างสบายใจ คนตายแปดสิบห้าศพก็ยังไม่พบฆาตกรยี่สิบปีผ่านก็ยังไม่มีความยุติธรรม
สุดท้ายล้อการเมืองอยากจะบอกว่า แม้ว่าวันนี้เราจะถดถอยกับสภาที่จะแก้รัฐธรรมนูญทีก็นับองค์ประชุมกันทีสุดท้ายก็ไปดองเค็ม แม้ว่าวันนี้เราจะไม่มีความหวังกับคำพูดของรัฐบาลพ่อเลี้ยงที่ก่อนเลือกพูดอย่างหลังเลือกพูดอีกอย่าง แต่ประเทศนี้เป็นของทุกท่านอำนาจอธิปไตยเป็นของเราทุกคนจับมือกันให้แน่นยืนตัวกันให้ตรงและขอยืนยันว่าประเทศนี้เป็นของราษฎร